สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะอยู่คลอง 11 นะคะ ฝั่งตะวันตกนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าตำบลบึงบานะคะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ เดินทางมาจากรังสิตนครนายกนะคะ ถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ อยู่ก่อนถึงวัดป่าคลอง 11 นะคะ เพียง 3 กิโลเมตรนะคะ ที่ดินที่เมย์ประกาศขายนะคะ อยู่ทางด้านหลังของโมเมตรงนี้นะคะ 194 ตารางวานะคะ แปลงโซน B นะคะ เหลือเพียง 6 แปลงเท่านั้นนะคะ แปลงโซน B ขนาด 194 ตารางวานะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 850,000 บาทนะคะ แปลงโซน B นะคะ เราขายเงินสดนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ทางผู้ขายนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะ จะแพนกล้องนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงโซน B นะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เหงาเลยนะคะ ห่างจากถนนเลียบคลอง 11 ถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณนะคะ 250 เมตรนะคะ นู่นนะคะคือถนนคลอง 11 นะคะ ตอนนี้นะคะเหลือเพียง 6 แปลงนะคะ ขนาด 194 ตารางวานะคะ ขายเงินสดนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถมสูงประมาณ 60 เซนนะคะ เราขายที่ดินตามสภาพนะคะ หน้าแปลงนะคะจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะคะ จะติดถนนตรงนี้เลยนะคะ ถนนหินคลุกนะคะ กว้างประมาณ 8 เมตรนะคะ ขายเงินสดนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราสามารถขุดสระนะคะ เอาดินในสระนะคะ มาถมที่นะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายได้นะคะ นี่นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินนะคะเหมาะนะคะทำบ้านสวนหลังเล็กๆนะคะ ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็ยังดีอยู่นะคะ มารับอากาศโอโซนนะคะหนีโควิดนะคะ มาอยู่หนองเสือปทุมธานีกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ มาชมที่ดินนะคะ ราคาสามารถต่อรองกันได้นะคะ หรือทักมาสอบถามเมย์นะคะ หรือ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0631516399 นะคะ โมเมนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามเพจโมเมขายที่ดินนะคะ เป็นกำลังใจให้โมเมด้วยนะคะ ที่ดินขนาด 194 ตารางวานะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 28 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ อยู่ที่ 28.5 เมตรนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ